ช่วงที่สองเผาขน
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs>
อย่า พี่ทำอะไร
นี่
พี่จะทำอะไร
เอาอะไร
เก้าก็คุณบอกให้ผมเผาเพื่อนผม
ไม่ใช่ค่ะคือไม่ใช่เผาเพื่อนกันเอง
เอ้ย
ครับ
เอา
อืม
คือช่วงนี้มันชื่อว่าเผาขนพี่เข้าใจไหมคะว่าเผาขนเนี่ยคือว่า
ครับ
พูดกันซึ่งหน้า
ใช
ได้ของ
่
เฮ้ย
ก็บอกเผาขน
โอ้โหเอาเผาผมไหม
เฮ้ยอย่าไม่ได้ผมเหลือน้อยแล้ว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวฮะเมื่อสักครู่นี้นะฮะค้างอยู่ที่คำถามที่ถามพี่พิงว่าพี่พิงกับพี่ปุ้ยเนี่ยเคยทะเลาะกันไหมคบกันมา10 กว่าปีแล้วเนี่ยเคยทะเลาะกันแรงๆไหมครับพี่พิง
อืม เคยเหรอ
ผมไม่ใช่เพื่อนมันนะ
อ้าว
ไงคะเนี่ย
ใครเพื่อนคุณ
ไม่อยู่แล้วผมนับ
ผมคบนี่ผมคบแต่พวกปุณกันคบแต่พวกนี่ Theapitak นี่
แล้วคนนี้ยังไงคะ
ใช่
โอ้ยพวกนี้ติดแบ็คลิสต์
ว้าย
เหรอ
โอ้ยคืนสิใครจะไปคบ
แบ็คลิสก็ขวดใหญ่นะพี่
โอ้โห
เป็นไงเป็นไงเป็นไงเพื่อนผมเป็นไง
ไม่ถามจริงเคยทะเลาะกันไหมครับ
ทะเลาะเหรอ ไม่อยากทะเลาะกับมันเตะหมาดีกว่าทะเลาะกับปุ้ยอะ
ผมไม่ค่อยทะเลาะกับใครหรอกครับ
เพราะว่าอะไรครับทำไมถึงไม่ทะเลาะ
ก็คือมันเปลืองตัวถ้าไปทะเลาะกับคนแบบนี้เข้าใจไหม
ผม ทะเลาะกับมันก็เครียดเปล่าๆแบบดูเอาอย่างนี้ดีกว่ารายการเนี้ยโทรไปไม่ใช่โทรเรามองไปถามตากล้องก็ได้
ครับ
ดูประชาชนเขารอสวัสดีขอบคุณขอโทษเขาซะ
ขอโทษครับขอบคุณครับ
นัด6 โมงเย็นน่ะมันมาจะ3 ทุ่มอ่ะ
เออ อ่ะเรื่องตัวนี่เลย
ใครไปทะเลาะกับมัน
จริงเหรอฮะ
เออ
ทำไมพี่ไปติดอยู่ที่ไหนอะมาประมาณนั้น
ผมทำงาน
โอ้นี่เขา
เออ
มีงานประจำ
มีงานเยอะไง
เดี๋
มีงานประจำ
เดี๋ยว
ยวนะเขาไม่ทำงานเหรอเขาไม่ทำงานเหรอ
ผมถามนะเห็นวิธีการพี่อำกันอย่างเงี้ยโกรธกันไหมครับ
เออ ครับ
อืม
ไม่โกรธ
เดี๋ยวนะนึกว่าอำเหรอนึกว่าอำเหรอ
โกรธกันได้อย่า
นี่ทะเลาะจริงๆนะไม่ได้อำนะ
มีเขาพยายามชวนทะเลาะตลอดนะครับแต่ผมเป็นคนใจเย็นผมเป็นคนใจเย็น
แต่เรานิ่งคุยกันนิ่ง
แหม คำเดียวหล่อเลยคำเดียวหล่อเลย
ลุก เน้นลุก
ผมเป็นคนใจเย็น โคตรอืดเลย
เน้นลุกเน้นลุก
อืดแบบอืดแบบ
ส่วนใหญ่เออ
อืดอะบางทีนัดปุ้ยนะสมมติทำรายการแต่ก่อนทำรายการตี 10ด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
ครับ
นัดแบบว่าเอ้ยนัด10 โมงเช้าติ้งเต่านัด10 โมงเช้าที่สวนจตุจักรนะ
มากี่โมง
อืม
เที่ยงอะ เที่ยงแล้วมาถึงอะพี่หวัดดีพี่โอ้โหเมื่อคืนนอนดึกตี
ฮะ
5:30 แล้วก็คุยเรื่องอื่น
ก็ดึกดึกเพราะว่าคิดงานไงคิดงานว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายอะไรกันแล้วนอนดึกในขณะที่ไม่ต้องคิดอะไรแล้วก็นอนแล้วก็ตื่น
ไม่แต่มาเที่ยงจริงหรือเปล่า
ก็ยอมรับไง
แล้วก็มาเปล่าๆ
ว่า
ยอมรับ
แล้วก็
มา
เปล่า
ปุ้ยไหนคิดอะไรมาบ้างอย่างเงี้ย
ช้าจริง ก็ส่วนใหญ่ทะเลาะกันเรื่องอย่างเงี้ยเหรอคะเรื่องเล็กๆน้อย
ผมก็ต้องนอนดึกดิ
เล็กน้อยๆเหรอเล็กๆน้อยๆเหรอเฮ้ยเมื่อกี้คุณจะด่ามันอยู่กับผมนะนี่บอกเรื่องเล็กเรื่องน้อยๆเหรอ
เอ้ย
ๆพยายามให้มันมองให้มันเป็นเรื่องเล็กน้อยไง
เออมันอยู่คนเรามันอยู่ที่มุมม่องคือผมอย่างพี่พิงเนี่ยน่าจะเป็นคนมองโลกในแง่ดีแต่ว่าคิดลบใช่ไหม
เดี๋ยวจะเครียดเดี๋ยวแก ใช่
มองในแง่ดีแต่คิดร้ายตลอด
แล้วคุณอ่ะ
ผมเป็นคนมองในแง่ร้ายแต่คิดดีไง
เห็นไหมเมื่อกี้เราคุยกันสนุกสนุกไงพอมันพูดทีเดียวเงียบทั้งกองถ่าย
คนละอย่าง
ไม่ผมว่าพี่ปุ้ยนี่เป็นคนมีความคิดมากเลย
เลย
ใช่
ไม่ต้องไปเข้าข้างมัน เมื่อกี้ไม่ได้เราคุยเฮฮาใช่ไหมแล้วมาคุยเงียบอีกบอกอย่าพูดเยอะพูดเยอะเขารู้ว่าโง่
เหรอพี่พูดเยอะอยู่นะเนี่
เอ้า
อ๋อเหรอ
ยพี่พูดเยอะอยู่
เดี๋ยวจะทะเลาะกันไปใหญ่เนาะมาถามพี่ปุ้ยบ้างดีกว่าทั้งกำกับภาพยนตร์ละครเขียนบท
อ่ะใช่ใ
ใช่โอ้โหคนก็รู้จักไปทั่วหนังสองเรื่องก็ดังทะลุเป้า
สามโอ้โห เมื่อกี้ดูดีแล้วนะ
เรื่องหนึ่ง
ดังมากเลยนะ
ดังมากเลยบางเรื่องก็รุ่งแบบโอ้ยบางเรื่องก็แป๊ก
เฮ้ย
No
นี่นุชไม่นุชนี่เดี๋ยว
ทำสามแป๊กไปสอง
ทำไมตกใจหมดเลย
ผู้กองยอดรักเนี่ยนะฮะสนั่นทั้งบ้านทั้งเมือง คนนี้นี่ผมภูมิใจมาก Sornram Theapitak นะครับเป็นทหารเนี่ยออกจากทหารมาปลดมาปั๊บเล่นผู้กองยอดรักพี่พิงกำกับดังเลย
เห็นไหม
นะครับพี่พิงนะครับแสดงภาพยนตร์ไม่พอเรื่องแรก ร้องเพลงด้วย
ใช่จริงๆผมว่าเขาอยาก
คิดถึงเธอ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณมีการสอบไปโลเกิดขึ้นนะครับ ด้วยจะอยู่บ้านนะ เขาไม่อยากเห็นตอนที่ เขาไม่อยากเห็นตัวเองตอนที่เขากลับมาเก็บของนะครับ
ที่สุด ถึงแม้ได้พูดในวันที่มันสาย ยังคงรักเธอ เธอได้ยินฉันไหม อยู่แห่งไหน หัวใจมีแต่เธอ ได้ยินไหม คิดถึงเธอ
เขียนถึงคนบนฟ้า วันนั้นผมโทรศัพท์หาใช่ไหมพี่
ครับ
บอกว่าไงพี่พิงผมอยากจะโหลดเป็นเสียงเพลงรอสาย เพลงดังมากตามด้วยฝันโคตร
ชื่อเสียงอ่ะมันไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตหรอกนะ
ตัวเองกล้าออกจากวงการป่ะกล้ากลับไปเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีใครสนใจป่ะ
ที่เขาว่ากันว่าในความฝันอ่ะมันไม่เจ็บอ่ะ มันไม่จริงหรอกนะ
เชื่อว่าที่ตรงนั้น เธอยังพร้อมจะรอฉันอยู่ แล้วที่สุด ก็รู้เธอรอไม่ไหว เจอเพียงแค่รอยน้ำตา หยดบนนาฬิกาที่ตาย ให้ฉันได้กอดมันไว้แล้วบอกว่ารักเธอ
มีเพลงอีก
ก็มีทุกเรื่องอะครับ
มีทุกเรื่อง เพลงดัง
เขาไม่ได้อยากทำหนังหรอกเขาอยากร้องเพลงประกอบ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เป็นพระเอกผมไม่ได้เป็นพระบทอะไรดีหรอกหรือผู้กำกับอะไรหรอกผมว่าเป็นเพราะ Sornram อย่างเดียวแหละที่
แน่
มันขึ้นนะ
เห็นไหมเห็นเขาเป็นเจ้าของรายการนี่
ก่อนยอดรัก
รายการนี้อย่าหวังว่าจะโถมึงดูนี่ดูปะโตคุณผู้ชมดูปะติกยังไม่กล้าแกะปะติกยังไม่กล้าแกะคุณผู้ชม คือยืมเข้ามายืมเข้ามาแล้วเดี๋ยวก็ต้องคืนเขา
ทุกรายการมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ครับ
เมื่อกี้คุณยังบอกผมเลยว่าพี่พิงดูสิเนี่ยปะติกก็ไม่กล้าแกะ
เขากลัวว่าแขกทำเลอะ
ต้องบอกว่าดังมาก ละครก็ดังภาพยนตร์ก็ดังห้ามมาว่าแขกรับเชิญ
เรื่องงานของพี่พิงเขาปรึกษาพี่ปุ้ยบ้างไหมคะ
ก็ปึก
อะไรฮะเขาปึกยังไงบ้าง
ก็แบบบางทีแบบเฮ้ยปุ้ย ขึ้นโชว์ด้วยกันไหมอะไรเงี้ยปุ้ย
อ๋อคือเขาชอบทำเดี่ยวไมโครโฟน
ใช่หรือว่าเวลา
ไม่อย่าเรียกว่าเดี่ยวไมโครโฟนเดี๋ยวอุดมมันมาอาศัยพ่วงผมดังหรือมันมาอาศัยผมดังไม่เอา
เขาอยากจะทำแบบว่าจัดแบบว่าทอล์กโชว์อะไรอย่างเงี้ยคนเดียว
เดี่ยวของเขาจะไม่เหมือนกับคุณโน้ตอุดมเพราะว่าเดี่ยวไมโครโฟนเขาหมายถึงว่าคนดูเนี่ยมีคนเดียว แล้วก็ เดี่ยวใช่ไหมฮะ
ไหวไหม
ที่ตั้งใจให้มันแปลกบ้าง
เดี๋ยวนะคือผมเนี่ยรู้สึกว่าเขาถามอะไรมาก็ไม่รู้แต่เราก็ตอบอย่างที่เราอยากจะพูดอ่ะคือ
เราเตรียมมาคนละอย่าง
ตื่นยังคะพี่
เอาขอเคลียร์เรื่องคำถามใหม่คุณถาม
ปรึกษาอะไรกันบ้างคะงานของพี่พิงเนี่ยเขาปรึกษาพี่ปุ้ยบ้างเปล่า
ก็ตอนช่วงที่ทำด้วยกันปรึกษาบ้าง
เช่นอาทิเช่น
อย่างเช่นปุ้ยอาทิตย์นี้เราเอาอะไรเอาดีวะอะไรเงี้ย
แต่ก่อนทำรายการตี 10ด้วยกันรายการเขาจะบันทึกเทปวันจันทร์ไง วันจันทร์เช้าก็มาถามเลยว่า เดี๋ยวเราจะเอาอะไรไปออกรายการดีไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
ทำตี 10นี่แหละครับรายการตี 10ช่วงสุดท้ายท้ายรายการ
ชื่อช่วงว่า
ก็พยายามตั้งชื่อมานานมากคือพยายามตั้งชื่อช่วงมาหลายชื่อมากใช่ไหมพี่
อะไรคู่ง่วน
คู่ง่วนก็มี รักยมก็มีอะไรพลังอะไรพี่
ทีมงานพลังแรด
ทีมงานพลังแรด
ไม่ผ่านสักอัน
ไม่ผ่านสักอันสุดท้ายก็ใช้เนี่ยพิงปุ้ยปุ้ยพิงอยู่
พอคราวนี้แยกกันแล้วพอแยกกันแล้ว
โอ้ดีขึ้นชีวิตดีขึ้นเยอะ
พี่พิงไปเขียนบทพี่ปุ้ยไปเป็นคิดงานไปประชุมปรึกษาอะไรกันบ้าง
ไอ้ปุ้ยเหมือนเดิมอู้อยู่มา10 ปีมีรายการเดียวอะไรเนี่ย
เพราะอะไรอะคะ
รายการเดียวพอแล้ว
อ๋อเหรอ
ผมไปกดตู้ ATM นะตู้มันยังถามผมเลยว่าท่านสนใจทำรายการอื่นต่อหรือไม่
ไม่
บอกพอแล้วรายการเดียวก็เหนื่อยแล้ว
โอ้โหปุ้ย อันนี้มึงพอแล้วอย่าเล่นต่อนะอันนี้พีคสุดอันนี้พีคสุดแล้วลาเลยคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ทำรายการเดียวก็พอ
ผมปลื้มใจคุณมากเลย
เอาขึ้นลอกขึ้นไปเล่นบนเวทีก็ได้
แต่พี่พิงรู้ไหมครับว่าเพื่อนพี่เนี่ยเคยมีอัลบั้มมาแล้ว
ผมรู้ หน้าผมชัดๆเลยทำไมกล้องไหนทำไมผมจะไม่รู้ อัลบั้มอะไรนะลูกทุ่งยูนิเวอร์แซล
ไม่ใช่ ทายถูก
อัลบั้มอะไรอัลบั้มอะไรนะ
ไม่เอาห้ามบอกใครเป็นเพื่อนรักกันต้องทายถูก
กันก็ต้องรู้ใจต้องรู้ผล
ใช่
เรียกมา
โอ้โห ผลงานมันยังไม่รู้เลยผมว่า
ไม่พี่เป็นเพื่อนเขาพี่ต้องบอกสิ
มันไม่โอ้ย
เอาพี่ก่อน
เดี๋ยวนะคือนี่ขอแทรกนิดนึงคืออัลบั้มมันรู้กันกับโปรดิวเซอร์2 คนแหละว่ามันออกอัลบั้มมีมันกับโปรดิวเซอร์รู้กัน2 คนชาวบ้านไม่รู้ด้วยหรอก
คือจริงๆแนวเพลงผมตอนนั้นตั้งใจทำมาตี